สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอน FC ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง ทุกทั่วโลก มาในยินดีรับชมสองของน้องพาโชคพี่น้อง ตาเขากลัวแกงเห็ดปวกพี่น้อง นี่เห็ดปวกยามแรงนะนี่พี่น้องเห็ดปวกกัน เก็บไว้แต่ยามนั่นเลย อาเพิ่นเอาให้ น้องมิดเมื่อบ้านเมื่อนะกับอ้ายนะอาเพิ่นเอาให้ ทั้งเพิ่นเฮ็ดออกหลายมันก็เลยได้ใส่ตู้หลาย นะให้แม่ตามากับพอดี สิมาแกงสู่พี่น้องกินแกงเห็ดปวกยามแรงเด้อพี่น้องสุขุสุคน FC ทุกท่านมาเด้อมาเด้อแกงเห็ดปวกดอกน้อยเด้อใส่ผักนางตู่ผักติ้วอ่อนๆพี่น้องอาหารเช้า ก่อนออกเวียก <coughs> ก่อนออกเฮ็ดเวียก
อะไร
เฮาก็เฮ็ดเวียกคือเก่าตามเคย ฝรั่ง มาเด้อสุขุสุคนมากินแกงเห็ดปวกนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ยายพ่อลุงแม่ป้า ป้าใหญ่ใจดีมาเด้อมาเด้อกินแกงเห็ดปวกนำกันเด้อ บ่พันมาเด้อจ้ากินข้าวเช้านำกันเด้อแกงเห็ดปวก ปิ้งปลานิลอาหารเช้าเฮา บ้านแม่ตาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มันหนาวพี่น้องอากาศเย็นเลยบ่ได้ไปหาอยู่หากิน หนึ่งมาสองมาแม่ตาก็หากะมาแต่ไปส่งไข่ให้ยายเงิงเพิ่นเนาะ ก็เลยเขาครัวเห็ดกินอาหารเช้าเฮาพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง เอากินเลยเด้อพี่น้องมาเด้อผู้ แกงเห็ดปัวกับแจ่วน้ำผัก
สวัสดีพี่น้อง
ปิ้งปลานิลนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องสุขุสุคน ซีทุกฐานมาเด้อมาเด้อ กินข้าวเช้านำกัน
สวัสดีปะลุง
อาหารบ้านเฮา
แม่มาพี่จำนี้ไป
เออ นี่มานี่
เอา
เอา สูตรแห้งหลายเลย จะกินได้ลูก เออจะกินเห็ด
ต้องมากินมาปลา ข้างข้างข้าง
เห็นปกติเมื่อไหร่ก็เลยขี่รถไปเอา บอลจันเดินไปนั่งแล้วตัดตอมัน แล้วก็พกมัน บอกเนาะ ก็คือกลับ มาบ้านมาอาหาร
หอดเด้อ
เนาะ
เป็นยับมาอีกว่าคนที่เอก
พาโชคคือบททุญญาปลาลุง
ทุกอย่างก่อนนะ
ทุญญาปลาลุงไหม ไม่
ทุกอย่างพระเมื่อจางแท้
อ่ะพอ ทุญญาป้าลุง ลืมใส่ปลาแดกก้อยแจ่วสิเลยไม่จะไปใส่น้ำปลาแดก ดีบอก <laughs> ที่จักยัง ใส่กระเทียม ฮะ เฮ้ยกินน้ำกวน เอาไปกิน
นะ
มา
พูดพูดพูด บอกเช็ดบอก เนี่ย
มีเพจป้าเลย
อยากกิน หนังงามใช่ปะ เลือก ของหนึ่งก็มี อยากเขาต้องเอาไปต้องเลย เปิดไปก่อน นั่งเงียบเงียบ
ยังบ่แล้วก็บ่แลก
มันจาง มาพี่ลูกมา
อย่าเห็นน้ำมันอีละ
มาพี่แม่ป้อนมาพี่แม่ป้อนมาพี่แม่ป้อน
นาน
เอาลูกป้อน
เออมันไม่สิอยากเหยียบถึง
ป้อนกับป้าบอกเลยป้อนกับเห็ด ปลาเห็ดโอ้จะป้อนอะไร เห็ดเห็ด นั่งลง นั่งลง
ปลาหรอกปลาหันโลกกินกับปลาเฮ็ด
ลูกสิกินกับปลาสิกินกับเห็ดปลาเห็ด
ที่มาสั่ง
กินเบิดสอง
ที่แล้วอยู่เนาะป้าเนาะมันเหยียบทุกผักเนาะ
ไฟอ่อน
กินน้ำมันอย่างอื่นเนาะ
กินทั้งปลากินทั้งเห็ด ปลาเห็ด
เจ็บบ่ เอาใหม่มาแทงมันนะคะเจ็บบ่ เออ มาแทงตัวเองเอาแทงตัวเอง
กินข้าวกินข้าว กินข้าวจากมัดผมเด้อนี่เด้อให้มีมัดผมให้เด้อ เกี่ยวมาจากคู่มือ อันนี้ เอาอีกก่อนเลยอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อิ่มแล้ว มาไปไปน้ำ ไปน้ำพ่อใหญ่ไป
ตัวนี้ก็ทุกน้ำแต่เช้าพวกนี้
หยุด
เช้าเขาก็
เนอะ
แกงขี้เล็กนะใครก็บอกกินหอมเนาะ
น้ำเบิด มาอยากกินข้าว
อ้าวโชคน้อยเข้าไปอยากกินข้าวอีกบาทนี่
ไปไหนเอ้า อันนี้ โอ้ยไอ้น้อย อันนี้
โอ้ยบ่ให้แล้วกันกินบ่เบิด
อันนี้ชอบ
อ้าวเอาข้าวให้มาบอกก็เรียกว่าอยากเอง
เอา นี่มันกินบ่เบิดเอา
มา
ไปโชคจะเอาของมา
มาดูแต่น้อยดิ อ้ำสิกัดมึงเอา อย่าอัดให้มันกินก่อน
กินกับขั้นบ่จี้น่ะปวดรถแถวกันเลยโอ้ย
มาเนี่ยก็สมมาฝากควรแล้วพี่น้องแม่ตาขอลาจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มส่องน้องพาโชคให้จบคลิปเพราะบ่ผ่านโฆษณาได้เด้อพี่น้องก็ได้ค่าขนมให้นางพี่น้องเอ้ยสบายดีสุขสุขคนพบกันคลิปหน้าสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนโชคอยากซื้อนมกับบ๊ายบายใครจะได้เงินซื้อนม
คุยนะ บาย
บ๊ายบาย